ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะคะ ราชบุรี FC ค่ะก็เปิดตัวปราการหลังชาวฝรั่งเศสนะคะ เสริมเกมรับในเลกที่ 2 ของศึกไทยลีก1ค่ะ สโมสรราชบุรี FC ทีมรองจ่าฝูงของศึกไทยลีกนะคะ เสริมทัพอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนี้ก็เสริมทัพกองหลังชาวฝรั่งเศส อย่างเซย์ดีนเอ็นดิอาย วัย 27 ปี เจ้าของความสูงถึง 205 เซนติเมตร ย้ายมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดค่ะ ก่อนหน้านี้เซย์ดีนเอ็นดิอาย เองก็เคยค้าแข้งอยู่หลายประเทศในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ตุรกี ฮอลแลนด์ โปรตุเกส รวมถึงฟินแลนด์ ก่อนที่จะย้ายมาหาความท้าทายในไทยลีก 1 ตั้งแต่เลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-2024 สำหรับเซย์ดีนเอ็นดิอาย นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะจาก BG ปทุมยูไนเต็ดที่ราชบุรีดึงเข้ามาสู่ทีมค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีตั้งแต่ชินภัทร ลีออ อิกฟานฟันดี้ และคนล่าสุดก็คือเจริญศักดิ์วงกร นอกจากการเปิดตัว NDI แล้วนะคะ ราชบุรีค่ะยังได้ประกาศยกเลิกสัญญากับเจเรมี่ คอรินัสนะคะ กองหลังชาวมาตินิกวัย 28 ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยคอรินัสค่ะย้ายมาร่วมทีมราชบุรีก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลนี้นะคะ ลงสนามให้กับทีมในเลกแรกรวมทุกรายการ 15 นัดด้วยกันค่ะ ไทยลีก 1 นี้ลงไป 9 นัด FA คัพ 1 นัด แล้วก็ลีกคัพ 1 นัด รวมถึง ACL2 รอบแบ่งกลุ่มอีก 4 นัดด้วยกัน เดี๋ยวมารอดูฟอร์มของราชบุรีกันค่ะ มีโปรแกรมแข่งขันในศึก FA คัพนะคะ รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่จะไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดวันที่ 14 มกราคม หรือว่าวันนี้เลยค่ะ เวลา 6 โมงเย็นค่ะ
ก็รอดูกันนะครับกับศึกไทยลีกตอนนี้นี่ตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังเปิดตัวอยู่นะหลายทีมเนี่ยก็มีการโยกย้ายแล้วก็เสริมทัพอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ
ค่ะ